เคยเป็นไหมคะ อยากทำอาหารเอาใจแฟน แต่โจทย์คือต้องง่าย ต้องอร่อย และที่สำคัญ งบต้องไม่บานปลายฮัลโหลทุกคน วันนี้อยู่กับผึ้งในครัวอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะพาทุกคนเข้าครัว เปิดโหมดแม่บ้านยุคใหม่กันหน่อย กับเมนูที่ดูเหมือนจะยาก แต่จริงๆ คือ easy มากๆ ทุกคน นั่นก็คือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศไก่สับนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้งบหลักร้อย แต่กินได้ทั้งหมู่บ้านเลย แถมรสชาติคือภัตตาคารเรียกพี่ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าพระเอกของเราวันนี้นะคะผึ้งขอเลือกเป็นไก่สับ เพราะว่ามัน lean ดีค่ะ เหมาะกับสาวๆ ยุคใหม่แบบเราด้วยที่ห่วงหุ่นนิดนึง และใครที่ชอบนุ่มๆนะคะ จะเลือกเป็นสะโพกก็ได้ ทริคความประหยัดคือเราจะใช้มะเขือเทศสดผสมกับมะเขือเทศขวดนะคะ นี่เลยยี่ห้อที่เพิ่งใช้ และจะได้ทั้งเนื้อสัมผัสและความเข้มข้น โดยไม่ต้องไปซื้อซอสกระป๋องแพงๆเลย เทคนิคแรกนะคะ จดไว้เลยคือเราต้องใส่หอมหัวใหญ่ค่ะทุกคน ต้องสับให้ละเอียดหน่อยนะคะ เพราะเวลาผัดไปแล้วเนี่ยน้องจะละลายกลายเป็นความหวานแบบธรรมชาติแทรกอยู่ในซอสค่ะทำให้แฟนกินนะคะ บอกเลยว่า ทำไมหวานจ้าเราก็บอกสวยๆไปเลยค่ะว่าหวานเพราะคนทำหรือเปล่า มาแนวแบบติดตลกซะแล้วต่อไปนะคะ มาถึงด่านปราบเซียนค่ะ คือการต้มเส้น เพิ่งบอกเลยนะคะ แต่ละยี่ห้อเนี่ยต้มไม่เหมือนกัน ซึ่งยี่ห้อนี้นะคะ ถามว่าต้มกี่นาที อ่านข้างซองค่ะ คือ the best สูตรตัวนี้นะคะเพิ่งต้มประมาณ 11 นาทีค่ะทุกคน และ trick นะคะคือใส่น้ำมันค่ะ และเกลือลงไปด้วย เกลือนะคะจะช่วยดึงรสชาติของเส้นแป้งค่ะ ออกมาทำให้เส้นเนี่ยไม่จืดชืดเวลาไปคลุกกับซอส และส่วนน้ำมันนะคะ จะต้มไม่ให้แบบว่าเส้นมาติดกันนั่นเอง และบางเทคนิคนะคะ ถ้าทุกคนไม่แน่ใจเนี่ยเพิ่งบอกเลยว่าคุยกับ Gemini หรือว่า AI เนี่ยทำให้ทุกคนทำอาหารได้ง่ายขึ้นมาก มาค่ะ ขั้นตอนสำคัญนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่เนยหรือน้ำมันลงไปนะคะ เพิ่มความหอม หลังจากนั้นค่ะ ผัดกระเทียมและหอมใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดผัดไปเนี่ยฟุ้งไป 3 บ้าน 8 บ้านแน่นอนช่วงนี้ พอหอมสุกนะคะ ใส่ไก่สับลงไปเลยค่ะ ผัดให้ไก่สุกเปลี่ยนสีนะคะ แล้วตามด้วยมะเขือเทศสับที่เราหั่นไว้ตรงนี้แหละคือเคล็ดลับ อันนี้นะคะเพิ่งจะเติมซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศจะใช้ของอะไรก็ได้นะคะ แต่เพิ่งใช้ของสูตรนี้ เพื่อให้สีสันและรสชาติที่คุ้นเคยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยและน้ำตาลทรายนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อตัดเปรี้ยว อันนี้สูตรลับของคุณแม่เลย พอชิมเสร็จแล้วนะคะ รสชาติคือกลมกล่อมแบบที่ชอบแล้ว
อืม หิว
ผึ้งก็จะเปิดไฟนะคะ อ่อนๆ ค้างไว้นิดหน่อยเพื่อให้น้ำมันงวด แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปจัดจานกันเลยดีกว่า ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนี่ทุกคนเป็นไง โฟกัสโฟกัสเต้ นี่นะคะ
ใครที่ชอบแบบราดหน้าสวยๆก็จัดไปเลยค่ะ แต่สำหรับบ้านฮันนี่นะคะ บอกเลยค่ะว่าเอายกไปทั้งหม้อเลยค่ะ เพื่อแบบว่าใครจะเติมก็จะได้เติมได้สะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสปาเกตตี้ซอสไก่สับฉบับผึ้งมาให้คุณชายชิมหน่อยสินี่ยกมือนิ้วโป้งไปเลย ภารกิจสำเร็จแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าเมนูหรูๆแบบนี้ทำเองได้ที่บ้านในงบหลักร้อยจริงๆค่ะใครที่กำลังหาไอเดียทำอาหารให้แฟนนะคะ หรือทำกินเอง ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูค่ะ รับรองว่าได้คะแนนเสน่ห์ปลายจังหวะแบบเต็ม10กันอย่างแน่นอน
หากใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะ ผึ้งก็จะมาหาสูตรใน YouTube นี่แหละ หรือว่าในคลิปสั้นนะคะ แล้วก็มาทำให้ดูเลยครั้งแรก มันเป็นอาหารครั้งแรกทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนมาก แล้วก็ผึ้งก็ทำให้หวานใจกินด้วยนะคะ บ๊ายบาย